คุณเคยคิดไหมว่าความรักอาจไม่ใช่เรื่องของการเลือกแต่มันคือการถูกบังคับให้เลือก เธอคือสาวขี้เหร่ที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายแปลกหน้าแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ทำให้ทุกอย่างพลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่แค่ชายแปลกหน้าธรรมดาแต่เขาคือ CEO ที่ทั้งหล่อและรวยกว่าที่เธอเคยฝันแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความรักเริ่มก่อตัวในความไม่คาดคิดนี้ อย่าพลาดคุณจะต้องอ้าปากค้างเมื่อรู้ว่าเขาทำอะไรเพื่อเธอในตอนท้าย สายลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าที่ส่งเสียงอีดอาดอย่างหงุดหงิด หญิงสาวในชุดไทยสีหม่นนั่งก้มหน้าอยู่กลางห้องโถงเล็กของบ้านไม้หลังโทรม ผิวของเธอคล้ำเสียจากการทำงานกลางแจ้ง ผมเธอถูกรวบอย่างลวกๆไม่มีเครื่องสำอางแม้แต่น้อย ญาติพี่น้องรอบตัวต่างพึมพำกับเสียงหัวเราะเย้ยหยัน แต่งงานกับคนแปลกหน้าแถมยังขี้เหร่แบบนี้ใครเขาจะอยาก หญิงสาวกลืนน้ำลายฝืนยิ้มแม้ขอบตาจะร้อนเผา เธอไม่เคยพบหน้าผู้ชายที่พ่อแม่จัดไว้ให้ รู้เพียงแค่ว่าต้องย้ายเข้าไปอยู่กับเขาทันทีหลังพิธี ในขบวนขันหมากที่แล่นเข้ามาหน้าบ้าน ชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวลงจากรถเบนซ์สีดำเงาวับ สูทของเขาตัดเย็บอย่างประณีต ผิวขาวขาวสะอาดใบหน้าคมราวกับหลุดจากแมกกาซีน เสียงรอบตัวเงียบลงทันที แม้แต่ญาติที่เคยหัวเราะก็อ้าปากค้าง เธอเงยหน้ามองเขา หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ ชายแปลกหน้าเดินมาหยุดตรงหน้าเธอ ดวงตาของเขานิ่งสงบแต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก ผมชื่อคิริน เขายื่นมือมาหาเธอ นิ้วมือของเขาเรียวยาวและอบอุ่น เธอลังเลแต่ก็ยื่นมือไปแต่อย่างแผ่วเบา ความร้อนจากฝ่ามือเขาส่งผ่านเข้ามาจนรู้สึกได้ถึงความมั่นคงและอำนาจบางอย่าง ตลอดพิธีเขาไม่พูดอะไรอีก แต่สายตาของเขาก็ไม่เคยละไปจากเธอ เมื่อทุกอย่างจบลง เขาพาเธอขึ้นรถโดยไม่แม้แต่จะให้เธอล่ำลาครอบครัว เธอนั่งข้างเขาในรถหรู กลิ่นน้ำหอมของเขาอบอวลและแตกต่างจากกลิ่นดินกลิ่นเหงื่อที่เธอคุ้นเคย เธอหันไปถามเบา ฮ่าฮะ คุณทำงานอะไรหรือคะ เขายิ้มบางแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์อย่างมั่นใจ ยกเลิกการประชุมกับบอร์ดคืนนี้ไปก่อน ปลายสายดูตกใจ คุณคิรินครับแต่ท่านประธานจะมา ฉันคือประธาน เธอหันขวับ หัวใจเต้นทีราวกับหลุดจากอก ชายที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับเธอ คือ CEO ใหญ่แห่งบริษัทระดับชาติ เขาหันมามองเธออีกครั้ง แววตาไม่ได้มีความรังเกียจเลยแม้แต่น้อย ผมเลือกคุณเอง เสียงในรถเงียบสนิท แต่ในหัวใจของเธอกลับสั่นสะเทือนเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสก ฮ่าฮะ ก่อนที่รถจะเคลื่อนตัวเข้าคฤหาสน์หรูที่เธอไม่กล้าฝันถึงแม้แต่ในนิทาน ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออก พร้อมเสียงรหัสนิรภัยที่ดังขึ้นต่อหน้าเธอเป็นครั้งแรกในชีวิต เธอกำลังจะเข้าไปในโลกอีกใบ ที่ไม่มีใครเชื่อว่าสาวขี้เหร่จากบ้านไม้โทรมจะก้าวไปได้ เธอหลับตา มือของเขากุมมือเธอแน่นขึ้น แต่ในความเงียบนั้นนั้น เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงของผู้หญิงอีกคน ดังออกมาจากในบ้าน คิริน คุณพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำไม ต้องการให้ฉันเล่าต่อจากจุดนี้ไหม น้ำเสียงของผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยความตกใจ และความไม่พอใจแฝงอยู่ในทุกถ้อยคำ หญิงสาวหันไปมองชายข้างกายอย่างงุนงง ดวงตาของเขาแข็งกร้าวขึ้นเล็กน้อย แต่สีหน้ากลับยังนิ่งสงบ เขาเดินเข้าไปในบ้านโดยไม่ปล่อยมือเธอ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องกังวานไปทั่วโถงหรู ภายในคฤหาสน์ประดับด้วยคริสตัลระยิบระยับ บันไดวนสีขาวทอดยาวขึ้นสู่ชั้นบน กลิ่นดอกลิลลี่ลอยอบอวลแต่มันไม่อาจกลบความเย็นเยียบในอากาศได้เลย หญิงสาวอีกคนยืนอยู่กลางบันได เธอแต่งตัวหรูหราผมเป็นลอนสวยใบหน้าคมจัดจ้านราวกับนางแบบ นี่คือบ้านของฉัน เธอตะโกนเสียงสั่นขณะก้าวลงบันไดช้า ฮ่าฮะ เธอไม่มีสิทธิ์เข้ามาในนี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน หญิงสาวข้างชายหนุ่มยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดจากอก มือเขายังกุมมือเธอแน่น แต่แววตาของเขาเปลี่ยนไป เย็นชาและเฉียบคม ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอมีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่นี่ หญิงสาวอีกคนชะงัก ใบหน้าถอดสีริมฝีปากเม้มแน่น ฉันเป็นคู่หมั้นคุณ ชายหนุ่มหัวเราะเบา ฮ่าฮะ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย นั่นเป็นสิ่งที่พ่อฉันอยากให้เป็นไม่ใช่สิ่งที่ฉันเลือก เขาหันมามองหญิงสาวข้างกาย และนี่คือคนที่ฉันเลือกแล้ว ทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่ลมหายใจก็กลายเป็นภาระ หญิงสาวที่เคยโดนตราหน้าว่า ขี้เหร่ วันนี้ยืนอยู่ในบ้านหลังโตท่ามกลางความเกลียดชัง แต่มือของเขายังไม่เคยปล่อยจากมือเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว ก่อนที่เสียงประตูใหญ่จะปิดลง ตัดขาดเสียงกรีดร้องไว้ข้างหลัง และเปลี่ยนโชคชะตาของเธอไปตลอดกาล ต้องการให้ดำเนินต่อไปไหม พอประตูปิดลงเสียงกรีดร้องก็ค่อยๆจางหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ แต่ในความเงียบนั้นหญิงสาวรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เขาพาเธอเดินลึกเข้าไปในตัวบ้าน ผ่านห้องโถงที่ประดับด้วยภาพวาดราคาแพง ผ่านตู้โชว์คริสตัลและแชนเดเลียร์ที่ส่องประกายระยิบระยับ จนกระทั่งถึงห้องหนึ่ง ประตูไม้บานใหญ่ถูกเปิดออก ภายในคือห้องทำงานหรูหรา บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารหนาวางอยู่ และหน้าจอคอมพิวเตอร์เปิดทิ้งไว้ ชายหนุ่มเดินไปหยิบแฟ้มหนึ่งขึ้นมา แล้วเปิดเผยต่อหน้าเธอโดยไม่พูดอะไร เธอก้มลงมอง ภาพถ่ายของเธอ ประวัติส่วนตัว แม้แต่ข้อมูลที่เธอเองไม่เคยบอกใคร ทุกอย่างอยู่ในนั้นครบถ้วน เธอเงยหน้าขึ้นด้วยสายตาสั่นไหว ทำไมคุณถึงมีสิ่งพวกนี้ เขาตอบโดยไม่ลังเล เพราะฉันเลือกเธอมาโดยตั้งใจ ตั้งใจให้มาแต่งงานกับฉัน เธอรู้สึกหนาววาบไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงและลมหายใจขาดช่วง นี่หมายความว่า ใช่เขาตอบสั้น ฮ่าฮะ เขาเดินเข้ามาใกล้ สายตาของเขามั่นคงและจริงจัง ฉันรู้ตั้งแต่แรกว่าเธอไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่เพราะหน้าตาหรือเพราะเธอขี้เหร่ตามที่คนอื่นพูด แต่เพราะเธอมีหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าทุกคนที่ฉันเคยพบ หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า หัวใจที่เคยเย็นชาค่อยๆอุ่นขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เขาเอื้อมมือมาจับแก้มเธอเบา ฮ่าฮะ จากนี้ไปเธอจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีก ไม่ว่าโลกจะว่าอะไรฉันจะอยู่ข้างเธอ เสียงในหัวของเธอเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัว และแสงสว่างที่เริ่มส่องเข้ามาในชีวิตที่เคยมืดมน เธอยังยืนนิ่ง ดวงตาจับจ้องไปยังใบหน้าของเขา ทุกถ้อยคำของเขาอบอุ่น แต่ในใจของเธอกลับยังสั่นไหว คำถามมากมายวิ่งวุ่นในหัว แต่คำถามหนึ่งชัดเจนที่สุด แล้วทำไมต้องเป็นฉัน เขายิ้มบาง ฮ่าฮะ ก่อนจะหันกลับไปหยิบซองจดหมายที่ปิดผนึกแน่นหนา เขายื่นมันให้เธอ เปิดดูสิแล้วเธอจะเข้าใจ มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะรับมันมา เธอค่อยๆแกะซองอย่างระวัง ภายในมีจดหมายหนึ่งฉบับและภาพถ่ายเก่า ฮ่าฮะ ใบหน้าของหญิงสูงวัยในภาพทำให้เธอชะงัก มันคือภาพของยายเธอ หญิงชราเพียงคนเดียวที่เคยเลี้ยงดูเธอมาด้วยความรัก เธอรีบอ่านเนื้อความในจดหมาย ถึงหลานที่ยายรัก ถ้าวันหนึ่งมีคนมอบจดหมายฉบับนี้ให้ จงรู้ไว้ว่ายายนั้นเคยช่วยชีวิตเขาไว้ และเขาสัญญากับยายว่าเขาจะดูแลหลานอย่างดีที่สุด ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัว น้ำตาหยดแรกร่วงลงกระทบบนจดหมาย เขาเดินเข้ามาใกล้ ใช้ปลายนิ้วปาดน้ำตาเบา ฮ่าฮะ ฉันไม่เคยลืมบุญคุณของผู้หญิงคนนั้น และฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งหลานของเธอเช่นกัน หญิงสาวรู้สึกเหมือนบางสิ่งในอกได้ละลายหายไป ความไม่ไว้ใจ ความกลัว ความไม่มั่นคง เธอหลับตาลง สูดลมหายใจลึก แล้วเงยหน้าขึ้นอย่างเข้มแข็ง ฉันจะเชื่อใจคุณ เขายิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย และยื่นมือออกมา ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเถอะ เธอวางมือลงบนมือของเขาอย่างมั่นคง ครั้งนี้เธอเลือกแล้ว เลือกจะเชื่อ เลือกจะรัก และเลือกจะเดินไปข้างหน้ากับเขา จบบริบูรณ์ เรื่องราวได้เดินทางมาถึงจุดที่ไม่มีใครคาดคิด สาวขี้เหร่ที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า กลับกลายเป็นผู้หญิงที่มีคนรักอย่างจริงใจที่สุด ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ ไม่ใช่เพราะฐานะ แต่เพราะหัวใจที่อดทน และความดีที่ไม่เคยถูกโลกมองเห็นมาก่อน เธอเดินออกจากบ้านหลังเดิม ที่เต็มไปด้วยคำดูถูกและน้ำตา ก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ ที่อบอุ่นด้วยคำว่าครอบครัว ข้างกายเธอ ไม่ใช่เจ้าชายในเทพนิยาย แต่เป็นชายผู้รักษาสัญญา และเลือกเธอทั้งหัวใจ และในวันที่เธอสวมชุดเจ้าสาวอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครหัวเราะเยาะ มีเพียงเสียงปรบมือกึกก้อง และแววตานับร้อยที่เปี่ยมด้วยความยินดี เพราะเธอได้กลายเป็นเจ้าสาว ที่งดงามที่สุดในงานแต่งงานของตัวเอง และผู้ชายคนนั้น ก็ยังคงจับมือเธอแน่น เหมือนวันแรกที่เจอกัน เขากระซิบเบาๆที่ข้างหูเธอ ไม่ว่าคนอื่นจะมองเธอยังไง สำหรับฉันเธอคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต น้ำตาของเธอไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขอย่างแท้จริง และนั่น คือจุดเริ่มต้นของนิยายชีวิตบทใหม่ ที่เธอเป็นคนเขียนด้วยมือของเธอเอง เรื่องราวของหญิงสาวขี้เหร่ที่เคยถูกมองข้าม วันนี้ไม่มีใครกล้าเมินเธออีกต่อไป ในงานเลี้ยงฉลองแต่งงานสุดหรู ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติกว่าพันคน เธอยืนเคียงข้างสามีในชุดสูทสีดำเรียบหรู ชายผู้เป็นทั้ง CEO และเป็นรักแท้ที่ฟ้าประทานมาให้เธอ แสงแฟลชวูบวาบจากทุกมุมห้อง เสียงแสดงความยินดีดังต่อเนื่องไม่ขาด แต่หัวใจของเธอสงบนิ่ง ราวกับไม่มีเสียงใดดังไปกว่าเสียงเต้นของหัวใจเขา สามีของเธอกระชับมือแน่น ยิ้มให้เธอด้วยสายตาอ่อนโยน เธออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในสายตาใคร เขาพูดเบา ฮ่าฮ่า แต่เธอคือผู้หญิงที่มีหัวใจสวยงามที่สุดในโลกของฉัน เธอหลับตา ซึมซับคำพูดเหล่านั้นราวกับเป็นบทกวี และในวินาทีนั้น เธอรู้แล้วว่า การถูกบังคับให้แต่งงานในวันนั้น ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือจุดเริ่มต้น ของโชคชะตา ที่พาเธอมาพบรักแท้ ในคราบของชายแปลกหน้า แต่ไม่มีอะไรแปลกอีกต่อไปแล้ว เพราะในโลกของเธอ เขาคือบ้าน คือความปลอดภัย คือความรัก ที่ไม่มีวันหายไป เรื่องราวของพวกเขา ไม่ได้จบแค่ในงานแต่ง หลังพิธีเธอย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความเงียบ แต่ไม่ใช่ความเหงา ในทุกเช้าเขาจะวางกาแฟถ้วยโปรดไว้ข้างเตียง ในทุกเย็นเขาจะกลับบ้านตรงเวลา ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะหัวใจ เขาฟังทุกเรื่องราวที่เธอเล่า แม้จะไร้สาระ เขาจดจำสิ่งเล็ก ฮ่าฮะ ที่เธอเองยังลืม ครั้งหนึ่งมีนักข่าวมาดักรอหน้าบ้าน ถามเขาว่า ทำไมต้องเป็นเธอ เขายิ้ม แล้วตอบเพียงสั้นๆ ว่า เพราะฉันไม่ต้องการเจ้าหญิงที่โลกต้องยอมรับ แต่ฉันต้องการผู้หญิงที่หัวใจฉันยอมแพ้ คืนนั้นเธอยืนอยู่หน้ากระจก มองรอยแผลที่เคยโดนล้อ มองตาที่เคยหลบทุกสายตา วันนี้เธอไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเธอสวยขึ้น แต่เพราะเธอรู้คุณค่าของตัวเอง ชายแปลกหน้าคนนั้น กลายเป็นสามีที่เปลี่ยนโลกทั้งใบของเธอ ไม่ใช่ด้วยเงิน ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยความรัก ที่เขาให้ โดยไม่ลังเล ค่ำคืนนั้น เธอเดินลงจากห้องนอน แสงไฟในห้องรับแขกสลัว มีเพียงเงาของเขานั่งรออยู่ที่โซฟา เขาเงยหน้าขึ้น ยื่นกล่องเล็กๆสีแดงกำมะหยี่ให้เธอ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ เขากล่าว เริ่มต้นในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ที่ขอเธอแต่งงานอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะคำสั่งของใคร แต่เพราะหัวใจของตัวเอง มือเธอสั่น เมื่อเปิดกล่องนั้น แหวนเงินบางๆฝังเพชรเม็ดเล็ก ไม่มีแบรนด์ ไม่มีราคาหรู แต่เธอรู้ทันทีว่า นี่คือสิ่งมีค่าที่สุด ที่เธอเคยได้รับมา น้ำตาเธอร่วง เธอกระซิบคำตอบ เบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน ใช่ เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นพร้อมกันในห้องที่เงียบงัน และจากวันนั้น สาวขี้เหร่ที่เคยถูกบังคับให้แต่งงานกับชายแปลกหน้า กลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ได้รับความรัก จากผู้ชายที่ทั้งหล่อ ทั้งรวย และเหนือสิ่งอื่นใด เขาเลือกเธอ ด้วยหัวใจที่แท้จริง หลังจากวันนั้นทุกอย่างในชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่สิ่งที่เธอเรียนรู้ที่สุดคือ ความรักไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก หรือสถานะทางสังคม มันคือการที่ใครสักคนเห็นคุณค่าของคุณในทุกแง่มุม โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งอื่นใด คืนหนึ่งในเดือนที่สองหลังจากแต่งงาน เธอยืนอยู่บนระเบียงของคฤหาสน์หรู มองออกไปเห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เงียบสงบ และเธอได้ยินเสียงเขาเดินเข้ามาใกล้ เขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน เธอหันไปสบตากับเขา ในดวงตาของเขามีความมั่นคงและความรักที่ลึกซึ้ง เธอรู้แล้วว่าเธอไม่เคยถูกมองข้าม เขาจับมือเธอแน่น และในคืนนั้นเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้พบบ้านที่แท้จริงแล้ว บ้านไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือความรักที่ไม่เคยคิดว่าจะได้รับ เมื่อเธอมองย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมา เธอรู้สึกขอบคุณที่ทุกอย่างเกิดขึ้น แม้จะมีเรื่องราวยากลำบากในตอนแรก แต่ตอนนี้เธอได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของการรักและการเป็นที่รัก ในที่สุดความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก แต่เกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเองและการรักอย่างแท้จริง เราเป็นของกันและกัน เขาพูด ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราเคยเป็น แต่เพราะสิ่งที่เราเลือกจะเป็นในตอนนี้ และเธอก็ยิ้มให้เขา เพราะในที่สุด เธอไม่เพียงแค่ได้รัก แต่เธอได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง พร้อมกับชายที่เธอเลือกและรักตลอดไป